กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening กันในเซิร์ฟไทยนะฮะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับผมเราก็จะพามารีวิวสำหรับทั้งทีมของต้นอาโอกิริกันดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยมีบทบาทอะไรบ้างละกันนะครับผมซึ่งเราก็มาอยู่กับรหัสผู้ใหญ่ใจดีกันอีกแล้วนะครับถ้าอยากจะรีวิวแบบกระหน่ำ summer sale จริงๆเนี่ยต้องรีวิวรหัสนี้จริงๆเว้ยคือรหัสตัวเองมันมีทุกตัวจริงๆนะแต่ดาวไม่โหดนะครับ มันทำให้ปลด skill ต่างๆไม่ได้นั่นเองนะฮะ รวมถึง stat ต่างๆเนี่ย มันก็จะต่างมากๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดกันเลยละกันนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มจากตัวละครตัวแรกครับผมคาเนกิตะขาบครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นเป้าหมายเดี่ยวที่ damage รุนแรงมากๆนะครับผม เพราะว่ามันจะตีแบบนี่ครับผม เห็นปะไม่สนใจด้านบล็อกนะครับผม และยิ่ง HP เราน้อยเนี่ย damage ก็จะยิ่งคูณเข้าไปใหญ่นะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้ผมให้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของ damage เป้าเดี่ยวในทีมต้นอาโอกิริตอนนี้เลยก็ว่าได้ละกันนะครับ เพราะว่ามีตัวเดียวด้วยแหละที่ damage เป้าเดี่ยว รวมถึง skill passive ของเขานะครับผมนี่เลยครับผมต้นอาโอกิริทุกตัวละครนะครับผมถ้าโจมตีจะได้รับล่มสลายให้กับเป้าหมายคือการลดเรื่องของป้องกันเว้ยคือ damage เราก็จะยิ่งแรงขึ้นเข้าไปใหญ่นะครับและรวมถึงถ้ามันครบ4 stack เมื่อไหร่ที่เป้าหมายติดล่มสลายเนี่ยเราจะได้รับในเรื่องของบ้าคลั่งครับซึ่งบ้าคลั่งทำให้ตัวละครตัวนี้ damage แรงขึ้นตั้ง 20% เลยนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าดีมาก และรวมถึง passive ที่ 2 อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าเราเนี่ยทำการโจมตีใส่เป้าหมายนะครับผมและมีเอฟเฟกต์บ้าคลั่งอยู่นะครับผมจะมอบเอฟเฟกต์ damage เพิ่มขึ้น 15% ให้กับตัวเอง และรวมถึงนี่เลยครับ level skill ของเราเพิ่มขึ้น โอ้โห ผมบอกเลยว่าดีมาก และอย่างต่อไปก็เป็นเมื่อสร้าง damage ลบเอฟเฟกต์ buff 1อันของเป้าหมาย ตัวเองจะได้รับเอฟเฟกต์ลบ debuff บนหัวด้วยนะครับผม และเมื่อตัวเองมีเอฟเฟกต์ debuff ในของความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีจะเพิ่มขึ้น 12% ครับ เข้าใจไม่ยากเลยคือ damage ก็จะยิ่งคูณเข้าไปอีกนะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่า skill นี้ดีมากนะครับผมมันดูแบบแค่ลบ buff ลบ debuff เองแต่สำหรับผมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะ อย่างต่อไปผมเป็นตัวละครคันเคนนะครับผมร่างปิดตานะครับเป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าดูแล้วแหละว่าเขาทำอะไรได้ครับผมก็คือเขาเป็นตัวละครยืนสำรองที่โกงที่สุดเลยนะครับผมของต้นอาโอกิรินะตอนนี้เนาะก็คือถ้าเพื่อนๆของเขานะครับผมหรือตัวละครเขาเนี่ยโจมตีใส่เป้าหมายนะฮะจะทำให้เป้าหมายติดสถานะความกลัว ซึ่งถ้าเป้าหมายที่มีสถานะความกลัวเกิดตายไปเนี่ย เราจะได้รับในเรื่องของ level card เพิ่มขึ้นทั้งทีม นี่แหละครับคือความโกงของเขานะฮะและรวมถึง skill ต่างๆของเขาก็จะมีในเรื่องของการที่ลดค่าป้องกันด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของเพิ่ม basic attack ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ นี่ก็เลยเป็นตัวละครหนึ่งที่โกงมากๆ และอย่างที่มันโกงที่สุดคือนี่เลยครับสำรองก็มีผลไง มันเลยทำให้เป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องมานั่งเสียสล็อตฟรีๆนะครับผมเอาไปยืนที่หน้าสำรองดีกว่าครับ นี่แหละครับคือตัวละครที่โกงมากๆนะตอนนี้ ต่อไปก็จะเป็นอายาโตะครับ ซึ่งอายาโตะตัวละครตัวนี้เนี่ย ซึ่งตัวละครเขาเนี่ยผมก็จะยืดหยุ่นมากๆ เพราะว่ามันจะมีทั้งในเรื่องของเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนๆ และรวมถึงนะครับ เริ่มเกมมาได้รับ damage ลดลง 10%เลย เห็นไหมสำหรับผมถือว่าโอเคเลยนะ เห็นปะมีทั้ง damage มีทั้งลด damage นะครับ และเมื่อสิ้นสุดรอบฝ่ายเราผมจะทำให้ตัวละครที่มีเอฟเฟกต์ buff ฝ่ายเราได้รับโล่ตาม HP สูงสุดของตัวเอง นี่ก็เลยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ buff โอเคมากๆนะครับ และถ้าในอนาคตเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานเขาเนี่ยเราก็สามารถประยุกต์ใช้ให้เขามายืนในที่ support ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่านี่เขาบอกว่า support ก็มีผล แล้วจะหลังจากตัวละครฝ่ายเราใช้ skill active จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มการโจมตีแก่ตัวเอง 8%นะครับ1รอบ ซ้อนทับ 2 ชั้น เมื่อซ้อนทับจนถึงขีดสูงสุดแล้ว เพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มอัตราการเจาะเกราะให้กับตัวเอง 5%ครับ ซึ่งผมบอกเลยถ้าเราโดนลดบทบาทจริงๆนะครับ ยังไงก็ไปใส่ตัวละคร damage ให้กับทีมของเราได้แน่นอนฮะ บอกเลย แต่ตอนนี้สำหรับผมถือยังใช้งานได้อยู่นะ เพราะว่ามันมีครบเครื่องมากเลยอะ่ะ มีการแจกโล่ มีการแจก damage มีการลด damage ให้กับทีมของเป้าหมายด้วยนะครับ คุ้มแน่นอน ต่อไปผมทาทาราเนี่ยผมเป็นตัวละคร damage ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เชิง damage ขนาดนั้นนะ damage ไม่ได้จี๊ดจ๊าดมาก แต่มันเอามาช่วยปิด damage ได้ดีมาก รวมถึงมี passive ที่สุดโกงด้วยเนี่ยนะฮะ passive ของเขาคือการที่มันจะยืดหยุ่นครับผมถ้าอยู่ turn ของเรานะฮะจะทำ damage แรงขึ้น แต่ถ้าอยู่ turn เป้าหมายเนี่ยเราจะโดน damage เบาลงทำนองนั้น และทุกๆ ครั้งที่จบ turn ของทีมของเรานะครับผม damage ของเขาเราก็จะทำ damage ใส่เป้าหมาย 170%ได้นั่นเองนะครับ รวมถึงไปทำการ heal เลือดให้กับพันธมิตรของเราด้วย และถ้าเรามีเอฟเฟกต์ buff กระตือรือร้นนะครับผมมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะ การ heal ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นด้วย โอ้โห แม่งเป็น support ที่โอเคเลยใช่ไหมล่ะทุกคน และถ้า HP ของตัวละครต้นอากิรินะครับผมลดลงต่ำกว่า 60%เป็นครั้งแรกนะฮะ จะทำให้ตัวเองเนี่ยโดน damage 1 damage ด้วย และรวมถึงก็จะมีในเรื่องของการ heal เลือดให้กับเพื่อนๆด้วย โอ้โห ผมบอกเลยอารมณ์คล้ายๆกับตัวมัมมี่แหละนะครับผมแต่อันนี้จะเป็น passive นะครับผมอันนี้ถือว่าโอเคเลย ตัวละครต่อไปผมเป็นอายาโตะนะครับผม damage หมู่ที่สุดแรงนั่นเองนะครับผม เป็นตัวละครที่ damage แรงจริง ๆ และมันจะยิ่งแรงถ้าเป้าหมายจุพลังโจมตีต่ำกว่าเขาเว้ย เห็นปะถ้าโจมตีของเป้าหมายต่ำกว่าจะทำให้ damage skill นี้เพิ่มขึ้น 40%ผมบอกเลยว่าสายเติมนี่คือได้เปรียบมากๆ และรวมถึงนะครับผมก็จะมี buff ในเรื่องของนี่เลยครับ damage ครั้งนี้จะมองข้ามการป้องกันของเป้าหมายได้ oh my god และต่อไปผม buff ที่1นะครับ เมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราจะสร้าง damage ที่เท่ากับ 130%ให้กับเรานะครับผมก็คือเริ่มเกมมาเราสามารถโจมตีฟรีๆได้เลยนะครับผมอันนี้คือดีมาก เริ่มเกมมาปั๊บอายาโตะเปิด พอจบ turn ปั๊บ ทาทาราปิด โอ้โห ครบเครื่อง และตัวละครเขาเนี่ยก็จะมีทั้ง boost damage ให้กับตัวเองมากๆนะครับผมเห็นปะเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราคิจะเพิ่มขึ้น 20%และ damage ที่สร้างให้กับเป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ความตายจะเพิ่มขึ้นอีก 10%อัตราดูดเลือดอีก 20%อย่างต่อไปคือ 3 รอบของการต่อสู้ความสามารถที่เกี่ยวข้องการโจมตีของตัวเอง เพิ่มขึ้น 20%นี่แหละครับทุกคน แอโตะครับเป็นตัวละครที่มีแต่ buff damage ให้กับตัวเอง มีแต่ damage ให้กับตัวเองครับครบเครื่องไหมล่ะทำไมยังไม่เล่นเขาอีกสำหรับในเรื่องของเซลล์แต่ละตัวละครนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูประมาณนี้เลยละกันนะครับผมนี่นะฮะเพราะผมชอบลืมเปิดทุกคลิปเลยเพื่อนเพื่อนบอกไว้ <laughs> ผมชอบลืมเปิดตลอดเลยผมขอโทษด้วยนะทุกคนนะนี่ครับผมสับตัวละครแต่ละตัวนะครับผมก็จะใส่เซลล์ประมาณนี้เลยนั่นเองนะจ๊ะโอเค ผมบอกแล้วไงนี่คือแค่รีวิวตัวละคร 5 ตัวละครที่อยู่ในทีมของเรานะ ตอนนี้ก็เสียเวลาไปประมาณ7นาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงฮะการจัดทีมก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับเอาคาเนกิปิดตาเนี่ยไปอยู่หลังสุดนะครับผมเพราะว่าตัวละครเขาเป็นตัวละครเดียวที่ยืนสำรองก็เก่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาที่2ก่อนว่าจะมีไหมไอ้ที่3สิโอเคผมเรารีจนเจอที่3เป็นที่เรียบร้อยเราขออนุญาตประเดิมไปกันก่อนคนแรก โอเคผมเข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดูซิว่าต้นอาโอกิริตอนนี้ meta ตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับผมโจมตีไปก่อน 870,000 นะครับผมแบบจุกๆครับคาเนกิตะขาบขึ้นมานะครับผมอายาโตะขึ้นมือครับผมทาราราต่ออุ้ยนี่คือครบ4ตัวละครเลยนะอันนี้ถือว่าเฟี้ยวครับอันนี้ถือว่าคม และเมื่อฆ่าได้เห็นไหมครับผม card level ก็จะเพิ่มขึ้นเลยนะครับแบบดีมากอายาโตะเปิดไปก่อน 720,000ครับผมทาราราตบมาอีกหนึ่งทีตบตบตบไปตบตบอีกหนึ่งทีโอ้โหล่มสลายแจกกระนาวอายาโตะปิดงานหรือเปล่าตบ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 ตายไปแล้วก็ตอนนี้การ์ดเลยเป็นเลเวล3เป็นที่เรียบร้อยนะผมเพราะว่าค่าเป้าหมายไปโคตรเยอะทารากระโดดตบหลังจบเกมนะผมทำให้อายาโตะเขาไม่ได้เล่นเหลือแค่ทาราตัวละครตัวเดียวเท่านั้นครับผมโอ้โห บอกเลยว่า damage คือถึงพริกถึงขิงมากๆตอนนี้ครับผมสำหรับต้นอาโอกิริและโดนโจมตีมาก่อน 301,000 ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับผมแล้วก็โดนคาเนกิปิดตาครับผมทำการแจก debuff มากันก่อนสับความกลัวทาราโจมตีไปตับตับตับไม่เข้าครับผม แล้วก็โดนพิษของเราจบไปนะครับผมสัทาราดอนเนสมอเร่ไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้เหลือตัวละครตัวเดียวสำหรับเป้าหมายนะครับโจมตีไปก่อนและโอ้โหการ์ด3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแต่เราโดนลดการ์ดนะครับผมไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าเราโดนทาราลดการ์ดไปนะครับผมและอายาโตะบอกไม่เป็นไรอยู่แล้วไม่เรื่องแค่นี้ไม่ใช่เรื่องยากโจมตีไป1 ล้านกว่าโอ้โหแบบจุกๆหลับฝันดีเลย มาผมเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอายาโตะของเราจะได้เปิดก่อนอยู่แล้วทุกล่ำไปนะครับผมตบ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 ไปก่อน1.3 ล้านครับแล้วก็ทาราตบไปเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ขออนุญาตเอาคาเนกิตะขาบเอ้าไม่ใช่ดิมันเป็นใครวะน่ะโอเคไม่เป็นไรครับผมชนคาเนกิตะขาบไปก่อนนะผมทาราตบไปก่อนปับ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 1.2 ล้านครับแล้วก็คาเนกิตะขาบตบไปก่อน 601,000นะครับผม โอ้โหแล้วก็ทาราจบเกมแน่นอนผมหลังปิดเกมนะครับผมทุกๆรอบจะได้รับเป็นการโจมตีฟรีอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราน่าเจอคนที่เซิร์ฟอยู่ต่างมากเลยเนี่ยเพราะว่าอันนี้ยังอยู่แค่เลเวล220เองนะครับไม่เป็นไรครับคิดว่าเดี๋ยวเราขั้นไว้ก่อนไปเจอคนอื่นครับ โอเคครับผมจบประมาณนี้มาแล้วครับผมเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยผมพลังสูสีมากก็เสียงหายเลยทีเดียวเชียวและอายาโตะเปิดไปก่อนหนึ่งทีตบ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 โอเคครับผมแล้วเราก็จะเอานี่เลยครับผมอายาโตะของเราประเดิมไปก่อนอีกหนึ่งรอบครับผม เราจะโชว์แบบอย่างเดียวเลยนะครับผมจะโชว์แต่การ์ดแบบที่เลเวลสูงๆเท่านั้นนะฮะ ฮาราตบไปก่อน 600,000 908,000ครับผมและอายาโตะตบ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 แจกไปก่อน 504,000ครับยังไม่หมดแค่นั้นลูกพ่อรับทาราไปอีกหนึ่งรอบปึ้มไปก่อนนะครับผมทำให้เป้าหมายติดวิกไปถึง2ตัวละครเลยทีเดียวเชียวนะผมทั้งอายาโตะรวมถึงคาเนกิปิดตาด้วยผมบอกเลยว่าดีมากเป็นผลดีครับผมแต่โดนต่อยมาก่อนนะผมแล้วก็โอ้โห จูโซตบมา1ทีครับผม ยังไงต่อครับทาราเขาตบมาหลังจบเกมผม 504,000ครับ และตอนนี้โดนสะท้อไปเรียบร้อย <laughs> ไปแล้วอายาโตะไปแล้วอายาโตะกระโดดตบไปหนึ่งทีตึ้มขาเป็น3ดาวหมดแล้วครับผมตอนนี้ทำให้ผมเล็งแต่คาเนกิตะขาบได้เลยเพราะว่าเขาเป็นตัวละครเป้าเดี่ยวในทีมของเรานะครับทำให้ไม่จำเป็นต้องโชว์ตัวอื่นเลยโอเคครับตบตบตบแล้วก็ตบไปหนึ่งทีเรียบร้อยผมจบเกมอย่างสวยงามนะครับผมโอ้โห damage นี่คือแรงถึงพริกถึงขิงจริงๆ โอเคผมซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับในการพามารีวิวต้นอาโอกิริละกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณรหัสผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าสานฝันผมมากๆนี่คือภาพในหัวของผมเลยนะแม้ตัวละครตัวนี้จะไม่เกี่ยวอะไรของผมก็ตามนะครับผม <laughs> มาได้ไงวะเนี่ยก็คือภาพในหัวเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกคนนะแต่ดาวนี่คือต่างกันมากอะไรทำนองนั้นนะผมต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับซึ่งเพื่อนๆตอนนี้กำลังเล่นทีมอะไรอยู่ก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับผมซึ่ง CG ก็รอหน่อยละกันนะครับตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยพูดกับใครได้เพราะว่าตัวละครมันยังไม่ค่อยมานะครับผมแต่มันจะมี patch หนึ่งที่ตัวละครก็จะเริ่มมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็สู้ๆครับผมกับทุกทีมนะครับผมและเจอกันใหม่นะฮะในคลิปวิดีโอวันหน้าคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.